ท่านสาธทุชนมุกบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัติแปดแต่ยังไม่ถึงสมาบัติแปดเป็น,นเพียงว่าสมาบัติหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาท่านทั้งหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่แค่แค,แค่แค่การโกนใจเรื่องกันในขั้นคณิกาสมาธิเท่านั้นตอนนี้สมมติว่าบรรดาท่านทั้งหลายสามารถจะจำภาพกระสินได้ดีขึ้นตอนนี้เมื่อเราลืมตาดูภาพกระสินแล้วหลับตานึกถึงภาพกระสินภาพกระสินปลายกดกับใจสักครู่หนึ่งสองสามนาทีแลวภาพกระสินก็หายไป ก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะนี่เราจะเดินก็ไปหาสมาบัตแปดแบบทางตรงๆเอาทางตรงกันเลยกะสิงกองเดียวได้สมาบัตแปดแล้วก็เลยสมาบัตแปดปเจริญมิปัสนายญาณเป็นอรหรันเป็นอรหันขั้นเป็นสมิธายานแล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยาก ง่ายกว่าฝึกวิชาสไม,มา้ง่ายกว่าฝึกปัญญาหกเพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่าแต่าการก้าวไปหาสมาบัตแปดเป็นของเดินแบบสบ,สบายๆมันยากตอนตอน้นมาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความสนใจ อารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิธิบาทสี่ครบถ้วนอย่าลืมนะแต่กำลังใจบกพร่องในอิธิบาทสี่แล้วก็จะไปหวังมันเลยไม่มีทางจะได้อะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ประนามท่านคือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้น แม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยแต่มาไม่ได้บอกว่าธรรมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะพูดถึงว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างหลุนน้องบ้างท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะเสมอด้วยครูบาอาจารย์บ้างที่ท่านปฏิบัติกันมานี่พูดนิจยาของท่าน ทุกทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสีครบถ้วนคือกำลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกทางนั้นเรื่องเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกกับความดีเนี่ยของบรรดาท่านพุทธบริษัทจองอย่าทิง้งกำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะบรรลุอภิเิกสัมมาสัมโพธิญาณวันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้น เห็นว่ามันจะตายก็เชิญตายแต่ความดีที่เราหวังได้มันไม่ปรากฏเราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาอย่างนี้ที่มันถึงจยได้ในจิตใจของเราก็ต้องนั่งจดนั่งจอนั่งจําเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหนือพูดใต้ไม่เอาท้งนั้นใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวให้มันได้ อันนั้นดีมันดีของเขาขึ้นชื่อว่าดีนะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกับสินดินกองนี้กองเดียวหรือก็สินอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจเอาตรงนี้ตรงเดียวยันอนหรหัตผลนี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมากตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิ พอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้นนี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัวลืมตาดูภาพดินภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้นการพิจารณาภาพดินว่ามีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้อง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั่นภาพดินนั่นจับใจลอยอยู่เสมอคือนึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานาน,นานสักหน่อยแต่นานไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่นานนักแล้วภาพก็หายไปอารมณ์ใจที่นึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมานี่เมื่อภาพดินเลือนไปเราก็ลืมตามาดูใหม่ ลืมตามันดูใหม่จำได้ดีแล้วก็หลับตาใม่ถึงภาพดินใหม่นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งเมื่อเกินจเจริญสมาธิจิตจงอย่าสนใจกับกายไอเรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้งรอบปีหนึ่งมันสามร้อยหกสิบห้าวันแต่วันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยวไอเรื่องเขาอาการเรื่องทางกายเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นทางกายในชอบมาถามกันหลายเที่ยวนี่มาว่ากระทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจำภาพกระสินได้ดีมีการส่งตัวเวลาที่นึกถึงภาพกระสินก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดีตอนนี้เขาทำแบบนี้ให้ตั้งภาพกระสินไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไกลจากที่พักที่จริงๆของเราแย่ไกลมากนักหรือมันไม่ใช่ที่พักม่นนอนไปนั่งเฝ้ากันเมื่อลืมตาดูภาพกระถินแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใสเ,เท่าที่มันจะเห็นได้สักครู่หนึ่งมันเรือหายไปแล้วก็ลืมตาดูลืมตาดูพอจำภาพกระสินได้คราวนี้ลุกจากที่นั่นไปเลยลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่ง เป้นั่งก็ได้นอนก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้จะเป็นโยงกลงก็ได้ไว้อยู่ในที่ไกลาจากภาพกรสินแล้วก็จิตจับนึกถึงภาพกระสินกระสินก่อนนั้นไว้เป็นปกติถามว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไปออกค่อยย่องขึ้นมาดูใหม่อย่างนี้แจมแสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะจิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันจําได้นานกว่า เออใช้วิธีว่าไปนั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกนึก,นกถึงภาพกระสินนั่นให้มันติดใจไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพสมมติว่าดินก็แลวกันนึกถึงภาพดินก,ก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมาถ้าทำได้อย่างนี้เป็นปกติก็ให้ซ้อมให้คล่องดูทีแล้วว่าเราจะห่างจากกองกระสินกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่จิตมันทรงตัว ถ้าหาว่าอยู่ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาก็ต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปเสียบ้างนี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไปอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอกหานิมิตนะยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายัางนึกถึงภาพดินก้อนเดิมหนะ้าภาพดินเป็นเป็นประทัดฐานคราวนี้ใหม่ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้น นึกขึ้นมาเมื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั่นในใจอยู่เสมอจะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตามดีไม่ดีกำลังทำงานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั่นนึกเห็นชัดเนื่วว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเพื่อนอยู่มีเจงหวะนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกถ,ถึงชัดเมื่อจะเดี๋ยวเดียวก็แฉงอย่างนี้เรียกว่ากระสินเริ่มทรงตัว แต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนักจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูงยังไม่ถึงอุปจารสมาธิต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมาาื่อไรโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดินเขานี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปซิก็ได้นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมาาื่อไรภาพดินปรากฏ ทีหลังเริ่มปรากฏใหม่แทนที่เห็นเป็นกองนั้นจะใช้เป็นดินกองใหญ่กว่าสีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิตเป็นภาพสีดินเดิมสีดินแบบแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพนิมิตแต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่ นี่เมื่อภาพบินปลายกดแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ชัดไม่เจนไม่จ่ไม่ใสแด่ก็ดีกว่าเดิมมากแล้วก็อย่าทรงอยู่ได้นานนานพอสมควรจะเป็ไปนับเอานานเป็นชั่วโมงไม่ได้อาจจะนานสักห้านาทีอาจจะนานนึกสิบนาทีแล้วภาพก็เลือนไปพอเลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏ เป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วลักษณะดสีสันวันนะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลงอย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นคณิกานิมิตเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลงเป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจ ว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไรนอนหลับพอตื่นพับนึกถึงภาพกระสินภาพดินปรากฏชัดกำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัดกำลังเดินอยู่ทํางานเหนื่อยๆนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันทีและภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสียากสีเดิมกลายเป็นสีนนทใช้เกลือขาว เวลาเริ่มจะขาวๆแล้วก็ทรงกําลังทรงอยู่ได้นานอาการอย่างนี้เรียกว่าเริ่มเข้าเป็นโอกา,ารนิมิตร้้าเป็นสมริกสมาธิเขาเรียกว่าอุปจาระสมาธิเริ่มเข้ายังไม่เข้าแท้ตอนนี้แหละกําลังของอาการของทางกายมันจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในระยะตอนต้น,นบททรมานมันจะมาก่อนบางทีนั่งนั่งสบายๆมันปวดท้องที่ปวดแขนปวดขาปวดตัวเกือบจะทนไม่ไหวพอก็ะยับเลิกนิดมันหายปวดถ้าแบบนี้ต้องสู้กันยันตายเพราะอะไรเขาเรียกว่าขันธมันขันธมันเข้ามารบกวนใจแล้วก็จงจําไม่อย่างหนึ่งว่าเราเพ่งภาพดินให้มันจับเฉพาะภาพดินเท่านั้น ถ้าภาพอื่นแปลกดจะพอ่อหน้าเขาเรียกกสินโทษให้ทำลายไปเลยทิ้งไปมันไม่ต้องการถ้าขับมันไม่ไหวลืมตาสิทำใจใสบายทำใจไม่ห่วงอย่าเดินไปไหนทำอะไรอ่าหนังสือฟังวิทยุอะไรก็ตามเรื่องปล่อยใจให้สบายสิก่อนแล้วก็กลับมาหันจับภาพใหม่นี่เวลานี้มีวิทยุมีโทรทัศน์ ดีไม่ดีกันลองไปนั่งดูภาพโทรทัศน์ไอ้บทละครหรือว่าภาพยนตร์ที่เราชอบใจขณนะที่มีกําลังใจชอบใจในภาพนั้นอยู่นั่นแหละจัดใจจับภาพกระสิงขึ้นมาทันทีมันขึ้นได้หรือ,อยังถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เรียกว่าอุปจารสมาธิก็ต้องถือว่าเป็นคณิกาสมาธิหรือว่ากําลังฟังวิทยุอยู่อย่างนั้นแล้วฟังคนเขาคุยกัน หรือว่ากำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนกําลังพูดอยู่เราไม่ได้พูดเอาจิตจับนึกถึงภาพกระสินมันขึ้นได้ไหรือยังขึ้นได้ทันทีไหมถ้าจิตยังยังไม่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ถึงอุปจารสมาธิที่ได้นั้นจริงๆยังเป็นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิอยู่นี่เราว่าจะเอาสมาบัตดไปกันนะ ถ้ามาบาดแปลแทนได้ก็หมายถึงว่าได้บริสัมมิทายานด้วยือ,อการฝึกขั้นบริสัมมิทายานคือเป็นรหัสที่จะได้บริสัมมิทายานเนะี่ยไม่ยากเท่าตอนตอน้นตอนนี้แหละเป็นตอนยากนี่ต้องเอาความจริงกันแจงแบบนี้แต่ว่าท่านท่านมีที่บาดสี่ครอบ้วนแล้วก็วงเล็บก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เกินสามเดือนเปื่นอย่างช้าแล้วก็ไม่มีใครเขาทําถึงหรอก สามเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างชาเพราะเราว่ากันบทเดียวอาการทางกายขอเตือนไินิดที่คนชอบมาถามมันโยกมันโครงมันสู้มันสาน้ําตาไหลอาการของปีติห้าหรือเหนือไปจากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจร่างกายมันจะพังเชิญพังตัดสินใจกันให้มันแน่นอนเอากันจริงจังนี่มันบทหนักไม่ใช่บทเบาเพราะเราจะเอาดีกัน พระเจ้าดีขึ้นถึงขั้นบริสัมมิทายานยังไปห่วงกายเมื่อกายมาันเป็นอย่างนั้นกายมันเป็นอย่างนี้บารีมาถามหลวงพ่อถ้าเป็นอย่างนั้นจะทํา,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 ย,า,ย,าทยังไงมันเป็นยังไงถ้ามัวถามอยู่อย่างนี้อีกกี่โกรชาติมันก็ไม่ได้ต้องไม่ถามใครและไม่สนใจกับกายมันจะตายมันก็เชิญให้มันตายไปถ้าเราจะตายอยู่ในระหว่างความดีดีกว่าตายอยู่ในอยู่ในลักษณะของความประมัด พราเราสนใจในกาินแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฌานถ้าตายเวลานั้นเราก็เป็นเทวดาเธอลันคอนักปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านไอ้เรื่องอาการทางกายเนี่ยเลิกมาถามกันทีนะมันจะเป็นมันจะตายไงก็เชิญมาเถอให้มันตายไปเธอโมกลัวตายยะไม่นั่งเจริญกรรมฐา,านก็อยู่ทาไมความดีมันไม่ได้แต่คนกลัวตายห่วงกายห่วงมากกว่าห่วงความดีมันใช่อะไรไม่ได้ อย่างนี้ไม่เอาไม่ครบเพราะนี้เราสอนกันจริงจังไม่ใช่มานั่งรับจ้างทำการสอนสอนท่านนี้มาไดีวหวังอะไรหวังอย่างเดียวคือสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไอ้ข้าวจะกินไปแต่ละวันมันก็กินไม่ค่อยได้อยู่แล้ววันนละไม่กี่ช้อนที่กินมากอยู่เวลานี้ก็น้ำน้ำก็หาง่ายไม่ยาก ความร่ารวยก็ไม่ต้องการความสวยสดงดงามแล้วก็ไม่ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วเพราะมันแก่จะตายนั่นนี่มาสอนอยู่นี่จริงไม่ต้องการจะเอาใจบุคคลที่ไม่เอาจริงแต่หาว่าบุคคลนี้เอาจริงนะเชิญถามได้ทุกเวลาแต่ถามต่อนะอย่ามาถามซ้ําที่บอกไปแล้วอย่างนี้ห้ามมาถามซ้ํากัน